สี่ราศีมีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง ใครอยากย้ายงานบอกเลยว่าปัง ดวงกำลังมาแรงโดยเฉพาะด้านการงานโดดเด่นจะทำอะไรก็ก้าวหน้า มีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จ ใครอยากย้ายงานบอกเลยว่าดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ราศีเมถุน ดวงกำลังดี รอคอยคำตอบจะได้รับข่าวดี การงานกำลังโลดแล่น มีดวงปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้ากำลังมองหาสิ่งใหม่ไม่จำเจจะได้เริ่มต้น มีประสบการณ์เพิ่ม มีงานเสริม รายได้ดี คุณเหมาะที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน สอง ราศีสิงห์ ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม การงานประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้า ช่วงนี้คุณกลายเป็นดวงดาวเด่น ผู้ใหญ่กำลังจับตามองเพื่อที่จะเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ขอให้แสดงความสามารถเต็มที่ และไม่ทิ้งพวกพ้อง จะได้รับการสนับสนุน สาม ราศีกัน ต้องอาศัยคนรอบข้าง ต้องสร้างมิตรภาพให้มาก การงานได้ดิบได้ดีเพราะเพื่อนฝูงคอยช่วย ช่วงนี้คุณทำงานด้วยความสบายใจ ถึงแม้งานจะมาก แต่รู้สึกมีความสุขในการทำงาน ช่วงปลายมีดวงในการเริ่มต้นงานใหม่ ได้หยิบจับงานเสริม คิดจะลงทุนทำกิจการเองก็ประสบผลดี สี่ ราศีธนู ยิ่งขยันยิ่งประสบความสำเร็จ การงานได้รับความดีความชอบ หากคิดอยากโยกย้าย ขอให้เปลี่ยนความคิดเสียใหม่ ช่วงนี้คุณกำลังไปได้ดีกับสิ่งที่ทำอยู่ ช่วงต้น ถ้าเข้าหาผู้ใหญ่ขอคำปรึกษาจะได้รับคำแนะนำที่ดี หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ